ผู้รู้ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ปฏิบัติธรรมจริงๆนั้นแล้ว ไม่ต้องไปหยั่งให้เขาศรัทธาเราดอก หากเรามีบุญบารมีเกี่ยวเนื่องกัน ถึงเวลา เขาก็จะมาศรัทธาเราเอง หรือไม่ต้องไปอยากให้เขารู้ตัวเราหรอก หากบุญบารมีเกี่ยวเนื่องกันถึงเวลา เดี๋ยวเขาก็รู้จักเราเอง เราจงทำตัวเรา ประพฤติบัติตัวเรา ให้เป็นดั่งเพชรหรือทองคำที่มันเป็นของมีค่า เพชรและทองคำมันไม่ไปวิ่งไปหาใคร แต่จะมีแต่คนเขาวิ่งเขามาค้นหาเพชรและทองคำนั้น เพราะมันเป็นของมีค่า ก็เปรียบเสมือนกับน้ำผึ้งหรือน้ำหวานนั้น น้ำผึ้งและน้ำหวานนั้น มันไม่วิ่งไปหาแมลงหรือผึ้งหรอก เพราะมันมีคุณค่าในตัวของเขาเอง ก็จะมีแต่ผึ้งหรือแมลง เขาเห็นน้ำผึ้งหรือน้ำหวานที่ไหน เขาก็จะบินมาตอมมากินน้ำหวานนั่นเองนะ ดังนั้นแล้ว ผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าหากปฏิบัติเพื่ออยากให้บุคคลอื่นเขารู้จักตน ว่าตนเองดี ปฏิบัติดี ตนเองเก่ง ปฏิบัติเก่ง ตนเองรู้ ปฏิบัติรู้ ตนเองเห็น ปฏิบัติเห็น อยากให้เขามารู้ตนว่าตนเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็นั่นแหละ หมายถึงว่าเขาเป็นผู้รู้ไม่แท้จริง เขาโดนกลมายาของกิเลสหลอกล่อ เมื่อเขาปฏิบัติยิ่งอยากให้คนอื่นรู้ว่าตนเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ให้คนอื่นเขามารู้จักตนมากๆ นั่นแหละคือมายาของกิเลส ที่มันหลอกล่อให้ผู้ปฏิบัตินั้นไปหลงติดกับ แล้วทำให้ผู้ปฏิบัติคนนั้น แทนที่จะเอาธรรมอันแท้จริงให้บุคคลอื่นเขา กลับเอากิเลสที่ตนเองหลง ไปหลอกล่อ เอาบุคคลอื่นมาหลงติดกับด้วยนั่นเอง มันก็จะเป็นอย่างนั้น งั้นของดีมีค่ามันไม่วิ่งไปหาใคร แต่มีแต่คนอื่นเขาจะวิ่งเข้ามาหาเอง ก็ขอให้นักปฏิบัติภาวนา จงเข้าใจอย่างนี้ ผู้รู้ท่านบอกไว้อยู่ว่าผู้ปฏิบัติภาวนา ไม่ได้หวังสิ่งอื่นใด คือหวังคือความพ้นทุกข์ คือความรู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจในธรรมตามความเป็นจริง ที่มันมีอยู่ในกายและจิตของตนเท่านั้น นอกนั้นมันเป็นเรื่องของบุญกรรม ตามบารมีตนเองสร้างสั่งสมมา แค่นั้นพอ แม้แต่พระพุทธองค์หรือพระอริยสาวกหรือผู้รู้ทั้งหลาย ที่ท่านมาชี้บอกทางแห่งความพ้นทุกข์ให้นั้น ท่านไม่ได้ชี้บอกมาว่าให้มาดูที่ตัวท่านเลย แต่ท่านจะชี้บอกบุคคลที่จะปฏิบัติภาวนานั้นให้ดูตนเอง รู้จักตนเอง ค้นหาตนเอง ไม่ได้ให้มาดูมารู้จักผู้ชี้บอก ค้นหาผู้ชี้บอกเลย ในลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นแล้ว ผู้ปฏิบัติภาวนาพึง อย่าให้มายาแห่งกิเลสมาหลอกล่อเรา ได้ และเราก็เอามายาของกิเลสนั้นไปหลอกล่อคนอื่น ให้มาหลงเพลิดเพลินกับกิเลสเหล่านี้เลย ผู้ปฏิบัติภาวนาทั้งหลายจึงพึง ที่จะมีความเพียร มองเข้ามาดูที่ตน รู้ที่ตน ปฏิบัติที่ตน ให้รู้เห็นเข้าใจที่ตน นี่แหละคือทางที่ทำให้ตนเองนั้นพ้นทุกข์ คนจะรู้มากขนาดไหน รู้รัวเรามากขนาดไหน มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้เลย ถ้าเราไม่รู้จักตนเอง หรือคนไม่รู้จักเราเลย นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้เราไม่หลุดพ้นได้ เพราะมันไม่เกี่ยวกันเลย ก็ขอให้เข้าใจในลักษณะอย่างนี้ เจริญพร